ไงทุกคน ฉัน Maki Jun เองนะ เออ ขอโทษด้วยนะที่ต้องบอกแบบกระทันหันแบบนี้ก็คือว่า YouTube เนี่ย รหัสผ่านฉันเข้าไม่ได้จริงๆอ่ะ ฉันเข้าในมือถืออยู่ แต่ว่ามันเข้าในคอมไม่ได้ ทั้งๆที่ฉันจำได้ว่ามันเข้าทั้งได้สองอย่างแท้ๆนะ เฮ้ย เซ็งเลยอะ แต่ว่าฉันคงอาจจะเปลี่ยนไปเข้า YouTube ตัวเก่าสุดก็ได้นะ อย่างตัวจุนโกะเป็นต้น เป็นตัวภาษาไทย จะไปเปลี่ยนชื่อจุนโกะเป็น Maki Jun เหมือนเดิมนะ แต่ก็อาจจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะว่ารูปที่ข้าน้อยอาจจะโพสต์แต่ว่ามันโพสต์ไม่ได้ รูปข้าน้อยก็อยู่ใน Skype ในเฟซอะไรก็ว่าไปนะ เออ ข้าน้อยจึงต้องมาขอโทษทุกคนด้วยนะ เออ ยังไงก็ เออ เออ จะพูดยังไงดีอะ มันเป็นคำพูดที่ เออ เออ ยังไงดีนะ พูดไม่ออกแล้วสิ <laughs> รหัสผ่านฉันก็จำได้แค่เฉพาะของจุนโกะเท่านั้น ส่วนรหัสผ่านของตัวมากินี่ก็ไม่ได้แล้วล่ะ ก็เพราะว่าสาเหตุหนึ่งก็มาจาก เอาคอมไปล้างอะนะ ไม่ใช่แบบว่าเอาไปล้างแบบว่าเอาไปล้างในเครื่องซักผ้าอะไรพวกนั้นนะ เดี๋ยวมันคอมมันพังไป เอาให้ช่างไปล้างคอมให้ แล้วก็ใช้ Windows เอ็กซ์ พี เหมือนเดิมแหละ แต่ว่า เอ็ม เอ็ม ดี จะเข้าไม่ค่อยได้ เออ ใช่ เอ็ม เอ็ม ดี ก็เข้าได้อยู่ แต่ว่าวิดีโอก็บันทึกได้ แต่ยกเว้นเรื่องรูปบันทึกไม่ได้ เฮ้ย มันช่างแย่จริงๆเลยนะ ก็เลยต้องมาบอกทุกคนว่า เออ ขอโทษทีนะ อาจจะมีเสียงแทรกอะไรไปบ้างอะ ก็นะ ก็เลยมาขอบอกว่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนจะย้ายไป channel ประจำการ channel Maki Jun อีก channel หนึ่ง อืม Maki Jun อีก channel หนึ่งนี่ก็ เออเป็นตัวจุนโกะนะ
หนึ่งแปดศูนย์เก้าไอ้หนึ่งหกศูนย์เก้า
แต่จะไปเปลี่ยนชื่อจากจุนโกะเป็นมากิเหมือนเดิม
สามศูนย์หก
แต่ว่าฉันอาจจะไม่ได้เข้าตัวรหัสผ่านของตัวนี้อีกก็ได้
สองสี่
แต่ทุกคนก็อาจจะเจอข้าน้อยได้อีกนะ
เจ็ดหกหกเก้า
อืม เจอข้าน้อยได้อีก
แค่สี่ตัว
เจอข้าน้อยได้อีกในทาง Skype ในทางเฟซอะไรก็ได้นะ เออ เดี๋ยวข้าน้อยจะส่งลิงก์ใต้ล่างใน
ครับ
Skype ให้แล้วกัน
อยู่ครับ
แล้วก็ใน YouTube Channel อีก Channel นึงก็ขอฝากตัวด้วยเหมือนเดิมแล้วกันนะ
แต่ที่จะเข้ามาเปล่า เข้ามาเปล่าครับ หรือว่ายังไง
โอเค ถ้างั้นข้าน้อยก็ขอตัวก่อนแล้วนะนะ
อ่าได้เลย ตอนบ่ายอยู่ได้อยู่ครับ
เดี๋ยว อาจจะเปิดคลิปเปิดตัวอาจจะมาอีกก็ได้ ถ้างั้นข้าน้อยก็ขอตัวเพียงเท่านี้แล้วกันนะ เอ่อ แล้วค่อยเจอกันใหม่ใน channel อื่น ใน channel ของจุนโกะนะ แล้วก็บ๊ายบายนะ